เอยโย what's up bro วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox กันอีกแล้วนะ โอ้ไว้ขอด่ากันเลยเนี่ย อ่าถึงแม้คลิปนี้จะไม่ถึงห้าไลค์ก็ตามเลยนะ ก็อยากจะมาเล่นเพราะว่าจะไม่แนะนำ UPDATED 16 นะครับนะก็จะมีอ่าอะไรใหม่ๆเข้ามาอย่าง Fighting Style แบบใหม่นะครับนะหมัดมังกรมีสอง รวมกับเกาะใหม่ที่เพิ่มเข้ามาอาวุธใหม่ไม่รีวิวเพราะกูยังไม่มีเหมือนกัน นี่นะครับน้องรูปร่างเกาะใหม่ อยู่ใกล้กับเกาะเริ่มต้นของโลกสามนั่นนะ อืม เอ่อตรงนี้เป็นที่รับ quest นะ นี่รับ quest รับ quest โอเค นี่ครับทางซ้ายของเรานะครับจะเป็นอ่า ที่ฟาร์มของเวลพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้านะครับนะ ส่วนทางขวาของเรานั้นนะครับนะ หันไปทางขวา นี่ก็จะเจอกับซอมบี้ครับนะเวลสองพันเป๊ะๆที่รับ quest อยู่ตรงนี้นะ เมื่อก่อนผมไอ้เหี้ยเดินหลงไปรับ quest ก็ถูก มา set spawn แทน โอเค ข้างในนั้นก็จะมีเอ่อพวกเวลสองพันสองพันยี่สิบห้ากับสองพัน ห้าสิบนะจ๊ะ ข้างในนั้นก็จะมีอ่า ใช้ผลไฟกับผลมืดอะข้างล่างข้างข้างล่างใช้ผลมืดข้างบนใช้ผลไฟ มาโอเค เราไปดูกันเลยดีกว่าว่า มันมีอะไรเข้ามาบ้าง เออ และอีกอย่างหนึ่งคือมันมีเขาเรียกว่า เออ ผมว่าจะผมกับเพื่อนจะเรียกว่าเออกาชาหลุมศพ นี่เดินไปเดินไปเจอกับหลุมศพนะครับนะตรงนี้คือสุสานนะนะ นี่ทุกคนเห็นไหมกาชาหลุมศพเห็นซอมบี้ด้วยเพราะผมเพิ่งสุ่มมันทิ้งไว้ หนึ่งคืนจะสุ่มได้หนึ่งครั้งนะครับผมขอจัดการตรงนี้ก่อน โอเค โอเค ทุกคนเห็นไหมไอ้ที่มันบอกว่าสามโบรนน่ะ ใช่ทุกคนมันคือของที่มีไว้ทำ อ่า หมัดมังกรมีสองเฉพาะนะครับนะ นี่ ได้มายี่สิบโบนว้าวดีจังเลย โอเค อ่า อืมนี่ข้างในนี้ก็จะเป็นที่สุ่ม อ่า ลูกไฟนะครับนะ ถ้าเกิดว่าได้ลูกไฟมันจะมีลูกไฟอยู่สองแบบนะครับนะ เป็นลูกไฟที่มีไว้ summon บล็อกกับลูกไฟที่มีไว้ทำ หมัดมังกรมีสองนะซึ่งมันที่มากในหมัดมังกรมีสองเดี๋ยวผมจะรีวิวแล้วกัน นี่นะครับแล้วผมเอาตัวคลิกมาด้วยเพราะว่าขี้เกียจคลิกเอง มือปวก ปวกมือแน่เลย นี่ รูปร่างหน้าตาก็เป็นแบบนี้ครับเนาะบางครั้งก็จะสุ่มได้ผลนะครับเนาะผมก็สุ่มได้ผลมังกรด้วย นี่กดเข้าไปหนึ่งเอาอันนี้มาวางกัน ทีนั้นก็กดเริ่ม โอเคของชิ้นแรกได้โอ้ยเหี้ยของชิ้นแรกไม่มีเกลือเลย เพราะมันหยุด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 ก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน โอเคนะครับเนาะของชิ้นแรกที่เราได้มาคือที่ summon บอสนะครับเนาะ นี่อันนี้ อันนี้เป็นคนลูกไฟคนละแบบนะครับลูกไฟลูกไฟอันหนึ่งที่จะถ้าเป็นลูกไฟอันหนึ่งจะเป็นลูกไฟสีแดงนะครับนะสีออกสีเข้มๆอ่ะเออแหละ โอเคที่ summon ก็อยู่ตรงนี้ นี่ถือลูกบอลไฟแล้วก็ไปชนกับไอ้เสาโง่ๆที่มันมีไฟสีฟ้านี่เลย พุ่งเข้าไปชนนะก็เหมือนกับการ summon พวกหนวดดำเท่านั้นแหละ โอเค มา เปิดต่อแล้วก็ฟังเพลงที่กูไม่กลัวลิขสิทธิ์กันเลย
It is a wonderful my life. Please could you kiss my name when the music's over? Turn off light wasn't such a sweet time. Would you pray for me, my friend? It's starting overtime. Take it overnight. Take it off, blue shine. You heard them screaming, shouting in your mind.
อือสัตว์เกลือแดกกูสัตว์เอ้ยโอเคครับสมมุติเราได้ลูกไฟจากนั้นมาแล้วครับลูกไฟเป็นลูกไฟสีแดงนะครับนะเดี๋ยวขึ้นภาพไปดูลูกไฟทำยังไง ลูกไฟเป็นยังไงล่ะลูกไฟเป็นสีฟ้าลอยได้ใช่นั่นคือลูกไฟผี โอเคเราจะเราสุ่มอันนั้นเสร็จตามผมมานะครับเนาะไม่ต้องหยุดตรงนี้นะผมแค่หยุดเฉยๆอ่าจะ ทำอะไรนิดนึง โอเคมาเดินมาตามผมมาตามผมมา เดินตามต้อยๆมา โอเค อ๋อโอเค แป๊บหนึ่งขยายหน้าจอ อ่าทุกคนเห็นโขดเห็นอะไรขึ้นไปใช่ขึ้นไปโดดไปเรื่อย ใช่เห็นกล่องเก็บกล่องก่อน ช่วงนี้อ่า เงินมันสำคัญนะครับนะ ก็อย่างว่าสิเศรษฐกิจยุคลุงเนี่ย ตามไปกันเลย โอเคทุกคน เห็นกรงล้อที่มันอยู่บนหัวไหมน่าจะยังไม่เห็นแหละ เห็นย่างกรงล้อนั้นเห็นไหมเห็นไปปะ ใช่ทุกคนเราต้องขึ้นไปบนนั้นนะโอเคในการขึ้นไปเราก็จะได้ขึ้นไปหลายอย่างนะกระโดดก็ได้นะทำงู้นทำนี้ก็ได้นะกระโดดก็ได้บินก็ได้ แต่ผมแนะนำให้บินขึ้นไปดีกว่าเพราะว่ากระโดดมันจะยากกว่าเยอะเลย นะโอเคขึ้นไปนะ เออโอเคแรงดีๆนะแล้วก็กระโดดนะ แรงดีๆ โอ้ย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 ตกบนต้นไม้โชคดีต้นไม้นี้เหยียบได้เนี่ย โอเคมา ขึ้นไป นี่ขึ้นไปแล้วค่อยพักเป็นระยะนะครับนะคนที่ไม่มีผลที่บินได้ อย่างผมเนี่ยผมใช้ผลพระก็บินไม่ได้ครับแล้วก็ค่อยๆกระโดด นี่เห็นลุง เอ็น ซี อยู่แล้วนะ ใช่ทุกคนจะไปเห็นบนแถบ R แถบ ซี พี ยู บังอยู่ เพราะว่าผมต้องเปิดตลอดนะครับนะเพราะว่าอาจจะปิงก็ได้ แล้วก็ขี้เกียจเข้าไปเปิดด้วย โอเค แล้วได้ลูกไฟปุ๊บเราคุยกับคนคนนี้นะครับเนาะคุยเสร็จมันก็จะปลดกดหน้าข้อความนี้ขึ้นมา นี่นะครับนะ โอเค ส่วนราคาต้องใช้นะก็คือห้าพันเบลีกับอีกสามพันเฟตเอ้ยกับอีก ไม่ใช่ดิ อ่าห้าล้าน ห้าล้านหรือสามล้านหรือเปล่าวะ เออ น่าจะสามล้านมั้ง สามล้านกับอีกห้าพัน fragment นะครับนะ โอเคส่วน skill มา มารีวิวเถอะ อืม ตุ้ม โอเค ไม่ตุ้มไม่ตุ้มไม่ตุ้ม โอเคนะครับนะ วิธีการ เห็นเชนี่ การฟาร์มผมนี่ผมเปิด auto click ฟาร์มนะครับนะ ส่วนมันที่ใช้สูงสุดอยู่ที่สาม สามร้อยห้าสิบนะครับนะ นี่โอเคอัน skill แรกนะครับนะ อันบัก skill แรกมันก็เป็นการอ่า บีบมันก็เป็นการจกคอหอยนะคนนะมันเป็นการจกคอหอยอะไรอย่างนั้นก็พ่นไฟอันสีฟ้าอันใหญ่ยักษ์ของมันพ่นออกไปจากคอมันนะ skill สองนะครับนะเป็น skill อ่า เทพเจ้ามังกรนะครับนะพ่นมังกรไฟออกไปแล้วก็ตู้มเบาชี้ๆนี่ครับนะตีธรรมดาก็จะพุ่งไปข้างหน้าแบบนี้ โอเค ไหน อืม เป็นเหมือนการบีบคออย่างนั้นก็ปล่อยไฟสีฟ้า นึกถึงอนิเมะเรื่องหนึ่งหนึ่งเลยอนิเมะเรื่องนั้นก็อ่า ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะครูพิเศษจำปวดมั้งไออ่า ตอนที่ไปโลกอนาคตแล้วก็คิดค้นท่าอะไรสักอย่าง เฮ้ย ไปได้ไงทำไมมันถึงไม่โดน โอเค โอเค มาไม่ ไม่ยุ่งยากก็ อืมเป็นเรื่องของข้าเฮีย โอเค นะ เดี๋ยวดูดูโคตรเหมือนอะ กูว่าแรงบันดาลใจน่าจะมาจากท่านั้นละมั้ง โอเค มา หากทุกคนดูดีไอ้ท่าที่สองมันไม่ได้มีดีแค่เป็นมังกรโง่ แต่มันสามารถเลี้ยวได้ นี่ดู แปะ มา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  เรามาลองดู ulti กันเลยดีกว่านะ ulti ก็คล้ายๆกับท่าแรกแหละเครื่องมันเป็นการรวบรวมไฟแล้วก็ระเบิดตู้ม อ่า แล้วบอทมันหายไปไหนแล้วอ่ะอ๋อเนี่ย เออ เอ้ย ตู้ปิ้ว combo ของมันก็จะเป็นการอ่าหนึ่งสองโซสามนะครับนะ แต่ผมไม่โซนะ เพราะว่าในโทรศัพท์ผมโซไม่ค่อยจะติด นี่ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ ส่วนผลใหม่มันก็มีผลวิญญาณกับผลชาโดนะ ไม่รีวิวหรอกเพราะว่าผมไม่มียังไงล่ะ วี โอเค จบคลิปไอสัตว์พอแล้ว